นั้นเราจะใช้น้ำมันในการขจัดคราบแทนนะคะ สิ่งสกปรกที่อยู่บนเสื้อผ้าเนี่ยจะถูกน้ำการที่ซักผ้าแล้วเอาไปอบก็คิดว่ามันน่าสนใจ แต่มันอาจจะไม่ การซักแห้งคืออะไร การซักแห้งคืออะไรคะ อันนี้เป็นคำถามที่บีมได้มาจากคำถามหนึ่งแล้วบีมก็คิดว่ามันน่าสนใจ แต่มันอาจจะไม่แบบเกี่ยวกับการซักผ้าการซักอบเท่าไหร่นะคะ แต่มันจะเป็นเรื่องของเทคนิคการซักและการซักแห้งนะคะ ไม่ใช่การที่ซักผ้าแล้วเอาไปอบให้แห้งแบบปกตินะคะ แต่การซักแห้งเนี่ยคือการซักที่เราไม่ซักผ่านการใช้น้ำหรือน้ำยาซักใด ๆ โดยการซักเนี้ยแต่ละครั้งนั้นเราจะใช้น้ำมันในการขจัดคราบแทนนะคะ สิ่งสกปรกที่อยู่บนเสื้อผ้าเนี่ยจะถูกน้ำมันนะคะขจัดแทนนะคะ นั่นแหละ เอาง่ายๆก็คือทำความสะอาดโดยไม่เปียกน้ำนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวบีมขออ่านคอมเมนต์แป๊บนึงค่ะ จำภูมิได้ไหมจำได้ค่ะ ติดตามตลอด จริงหรือเปล่าเธอติดตามเราตลอดหรอ ตอนนี้คำถามที่ 7 แล้วนะ เธอรู้ไหม จำภูมิได้ไหมจำได้สิ ภูมิมาจาก TikTok ใช่ไหมล่ะ แชร์ด้วยนะคะ แชร์ไลค์ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะ